ทดสอบตีผางครับพี่น้อง อีกคันอีกรอบหนึ่ง หลังจากทดสอบเมื่อเช้านี่รู้สึกว่ามันจะเป็นดินแข็งเกินแล้วก็หญ้าก็หลาย แต่ว่าแต่ดินอ่อนๆเนี่ยก็ บ่มีปัญหาดอกครับพี่น้อง ก็ไถยังปกติยังดีอยู่คือเก่าอยู่พี่น้องยังเป็นทรงเดิมอยู่ ก็จะพัฒนาเพื่อพี่เพื่อน้องแหละครับ ว่าให้มันไถได้อีหลี คันนี้ก็ดีทรง อากาศอำนวย ดินซุ่มดินอ่อนก็บ่มีปัญหาดอกพี่น้อง มันก็ดินแข็งๆแน่ก็ธรรมดารถน้อยเนาะ สิไปไถแข่งกับรถใหญ่ก็คงสิเป็นไปบ่ได้ดอก ดินให้มีความชุ่มชื้น ดินซุ่มจักหน่อยนี่ไถดี ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งยาวๆ 4-5 นาทีคือสิได้อยู่ สิได้ส่ำใดก็จั่งค่อยติดตามเด้อครับเด้อ ผมก็บ่แน่ใจคือกัน ว่าเฮาสิส่งถ่ายทำลงคลิปได้บ่ ดินอ่อนๆ ดินบ่แข็งจนเกินไปก็บ่มีปัญหาดอกพี่น้องสำหรับไถ ก็โอเคอยู่ ยังปกติอยู่คือเก่าอยู่ในสูตรผานของเฮา ก็ยังรักษาคุณภาพไว้ได้อยู่พี่น้อง ก็ยังบ่ทันได้มีอิหยังผิดพลาดอิหยังดอก สี่ผานมันก็ได้เร็วนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ความเลิกก็สิบ่ท่อสามผาน สำหรับรถน้อยแค่ 11 แฮงหนึ่งพี่น้อง พี่น้องเบิ่งชัดๆ ก็สิเข้า 6 นาทีแล้วพี่น้อง ก็คือสิพอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปนี้ครับเนาะ